ถ้าพูดถึงหนึ่งในเส้นทางรถไฟท่องเที่ยวที่สวยที่สุดในโลก คงไม่มีใครไม่พูดถึงเส้นทางสาย White Pass and Yukon Route ที่วิ่งผ่านภูเขาหุบเขาลำธารและทิวทัศน์อลาสก้าที่สวยจนแทบหยุดหายใจ และสิ่งที่ทำให้เส้นทางนี้พิเศษยิ่งกว่ารถไฟสายอื่น ก็คือการมีหัวรถจักรไอน้ำหมายเลข 73 หรือที่เรียกกันว่า Steam Train 73 ซึ่งเป็นหัวรถจักรไอน้ำรุ่นสุดท้ายของโลกที่ผลิตในระบบทางแคบ และยังคงวิ่งอยู่จนถึงทุกวันนี้ หัวรถจักรไอน้ำหมายเลข 73 ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทบาวายโลโคโมทีฟเวิร์กในปี 1947 และนับเป็นหัวรถจักรไอน้ำรุ่นสุดท้ายในแบบ 2 8 2 ที่ใช้รางขนาดแคบเพียง 3 ฟุตหรือ 914 มิลลิเมตร ซึ่งถือเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมในยุคนั้น เครื่องจักรตัวนี้มีพลังมหาศาลแม้ขนาดจะเล็กกว่าแบบรางมาตรฐาน ตัวถังน้ำมันและหม้อต้มออกแบบมาให้ทนต่อสภาพแวดล้อมภูเขาสูง หนักเกือบ 66 ตัน และสามารถลากตู้โดยสารขึ้นภูเขาที่มีความสูงชันกว่า 3,000 ฟุตได้อย่างมั่นคงและนุ่มนวล หลังจากที่ปฏิบัติงานมาตลอดช่วงปลายยุคทองของรถไฟไอน้ำในอเมริกาเหนือ หัวรถจักรหมายเลข 73 ได้ถูกปลดประจำการในปี 1964 และกลายเป็นวัตถุจัดแสดงที่เมืองเบนเนตและไวท์ฮอสในยูคอนประเทศแคนาดา แต่ด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และสภาพที่ยังคงสมบูรณ์ White Pass and Yukon Route Railway ได้ตัดสินใจบูรณะหัวรถจักรนี้ให้กลับมาวิ่งได้อีกครั้งในช่วงต้นทศวรรษ 1980 และกลายเป็นจุดขายหลักของเส้นทางรถไฟสายนี้ ในทุกฤดูร้อนหัวรถจักรไอน้ำหมายเลข 73 จะถูกนำมาใช้ลากขบวนรถโดยสารท่องเที่ยวพิเศษ ที่มีเส้นทางผ่านยอดเขาไวท์พาส ทะเลสาบเบนเนตและเส้นทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อมระหว่างอลาสก้าและแคนาดา ซึ่งเป็นเส้นทางที่เคยใช้โดยนักแสวงโชคในยุคคลอนไดค์โกลด์รัชกว่า 100 ปีก่อนผู้โดยสารที่ได้ขึ้นขบวนนี้จะได้ยินเสียงหวูดไอน้ำดังลั่นกลางหุบเขา ได้เห็นคอวันที่พุ่งออกจากปล่องไอน้ำ และได้ดื่มด่ำกับกลิ่นถ่านหินที่ปะปนอยู่กับอากาศหนาวบริสุทธิ์ของเขตอาร์กติกตะวันตก สิ่งที่ทำให้ Steam Train 73 แตกต่างจากรถไฟไอน้ำอื่น ๆ ที่ใช้ในงานท่องเที่ยวคือการที่มันยังวิ่งบนเส้นทางดั้งเดิม ที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อ 120 ปีก่อนแม้รางจะได้รับการซ่อมแซมใหม่แต่เส้นทาง วิวและอารมณ์ของการเดินทางยังคงเดิม ขบวนรถใช้ตู้โดยสารโบราณที่บูรณะจากต้นฉบับ ภายในตกแต่งด้วยไม้แบบยุคศตวรรษที่ 19 ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารสัมผัสกับประสบการณ์จริงราวกับย้อนเวลา หัวรถจักรหมายเลข 73 ยังได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากทีมช่างเทคนิคที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลเครื่องจักรไอน้ำโดยเฉพาะ ทุกปีจะต้องผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานของสหรัฐอเมริกา เพื่อให้สามารถวิ่งได้อย่างปลอดภัย และในช่วงปี 2017 ถึง 2019 ตัวรถถูกส่งไปยังซีแอตเทิลเพื่อทำการปรับปรุงครั้งใหญ่ก่อนจะกลับมาวิ่งรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง นอกจากนี้เส้นทางรถไฟสายนี้ยังถูกยกย่องจากนักเดินทางทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่ถ่ายรูปได้สวยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาพของขบวนรถที่แล่นบนสะพานไม้เหนือเหวลึก หรือการวิ่งเลียบผาสูงพร้อมฉากหลังเป็นภูเขาหิมะ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ต้องลองสักครั้งในชีวิต โดยเฉพาะหากคุณเป็นคนรักรถไฟไอน้ำ White Pass and Yukon Steam Train 73 ไม่ใช่แค่รถไฟเก่าแต่คือสมบัติทางประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิต มันบอกเล่าเรื่องราวของยุคตื่นทอง วิศวกรรมยุคไอน้ำ และความพยายามของมนุษย์ในการสร้างเส้นทางผ่านภูมิประเทศที่เลวร้ายที่สุด เพื่อแลกกับโอกาสในชีวิตหากคุณมีโอกาสไปเยือนสกเกวหรือทางตอนเหนือของแคนาดาอย่าพลาดที่จะขึ้นขบวนรถไฟขบวนนี้ เพราะไม่ใช่ทุกวันในชีวิตที่คุณจะได้นั่งอยู่บนรถไฟไอน้ำแท้ๆที่ยังคงวิ่งด้วยพลังจากเตาเผาถ่านหิน และเสียงหวูดของมันจะสะท้อนก้องในใจคุณไปอีกนาน